เออเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งก็โอเคนะคุณซาครับ
ครับคุณสัญญาพงศ์ครับตอนนี้ชัดไหมครับ
โอ โอเค ชัดเจนนะชัดเจนอ่าดีแล้วฮะจะได้อ่าอ่าต่อเลยฮะเชิญนะลุยเลย
อ่าคุณคุณสัญญาพงศ์เราจะพา ท่านผู้ฟังมารู้จักกับคุณค่าของร้านอาหาร ในยุคของโลกาภิวัตน์
อ่าครับครับ
ตอนนี้ทางทีมงานและผมเนี่ยได้ข้อมูลมาว่า ทางร้านข้าวขาหมูเจริญแสงที่ถนนสีลม
อ๋อที่ อ่า
ที่ที่เปิดมาเก่าแก่หลายสิบปีแล้วก็ได้รับความ นิยมจากประชาชนทั่วไปมา มาก
แถวนั้น
ควร
อ่าแถวนั้นจะมีขาหมูสีลมขาหมูบางรักแรงต่างหลายที่ใช่ไหมฮะ
ที่ที่เป็นของแท้และดั้งเดิมเนี่ย
ครับ
ชื่อร้านเจริญแสง
อ๋อครับ
ถ้าร้านนี้ละเปรียบคุณภาพแล้วก็ถือว่าเออเป็นแชมเปี้ยน
อ๋อแชมเปี้ยน
สาม เอ บวกแล้วครับ
อ๋อ <laughs> โอเคฮะ
ทีนี้ทีนี้เท่าที่เราได้ข้อมูลมาเนี่ยค่อนข้าง ก้าวหน้าและเป็นประโยชน์กับ ประชาชนชั่วทั่วไปก็คือ ทางเจ้าของร้านเนี่ยผู้บริหารเนี่ย ได้ตกลงที่จะ
ครับ
จัดซื้อวัตถุดิบขาหมู
อืม
จากฟาร์มเลี้ยงหมู
ครับ
ที่มีคุณภาพดีที่สุดของประเทศไทย
อืม
นั่นคือบริษัทเบทาโกรจำกัด
อ๋อที่เขาส่งออกด้วยอ่าครับ
ครับเบทาโกรเนี่ย ก่อตั้งขึ้นเมื่อ ปี สองพันห้าร้อยสิบ
ครับ
จนถึงปัจจุบันใหญ่โตโอฬารก้าวหน้าไป มาก
ครับ
มหาศาล
ครับ
แล้วก็ประกอบกับการทำฟาร์มเลี้ยงหมู ที่ทันสมัย แล้วก็มีคุณภาพ จนได้รับ การรับรองด้านคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันแปด
ครับ
อันนี้เป็นเป็นเป็นเครื่องการันตีได้แล้วว่า หมูจากฟาร์มของทางเบทาโกรนั้น
มาตรฐาน
จะต้องมีคุณภาพ
ครับ
เทียบเท่ามาตรฐานสากลนะครับไม่ใช่มาตรฐานไทยอย่างเดียว
ใช่ใช่ครับ
ตลอดจนฟาร์มเขาเนี่ยได้เข้า โครงการ เอส พี เอฟ เอส พี เอฟ ก็คือหมูที่ ปลอดโรค นะครับ
ครับ
หมูที่ไม่ได้ใช้สารเร่งการเจริญเติบโต
อืม
และสุดท้ายคือหมูที่ไม่มี ยาปฏิชีวนะตกค้าง
อืมเพราะว่านี้
ทีนี้
ครับ
ทีนี้คุณก็เห็นแล้วว่า ยุคโลกาภิวัตน์ใหม่เนี่ยนับว่า เป็นความกล้าหาญชาญชัยอย่างยิ่งของเจ้าของร้านเจริญแสง ที่เขายอมเสียสละที่จะแบกภาระต้นทุนอีก
อืม
สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับครับ
เพื่อที่จะให้ ผู้บริโภคขาหมูจากร้านเขาเนี่ย ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มีอยู่ในขณะนี้ก็คือ หมูจากฟาร์มของบริษัทเบทาโกรจำกัด
ครับ
คุณเห็นไหมว่า ทุกครั้งถ้าคุณตักหมูเข้าปาก คุณจะนึกถึงมาตรฐานของเนื้อหมู ที่มี ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันแปด
ครับ
เป็นเครื่องการันตีว่า อาหารที่คุณรับประทานเข้าไปในร่างกายคุณเนี่ยเป็นอาหารที่ดีที่สุด
ครับ
ที่เทียบเท่ามาตรฐานสากล
แต่สาจริงๆแล้วเนี่ยวัตถุดิบก็สำคัญนะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากอีกประการหนึ่งคืออะไรรู้ไหม ฝีมือ <laughs> ฝีมือ ฝีมือ
ฝีมือฝีมือของทางห้างเจริญแสงเนี่ย
ใช่ฝีมือเนี่ยสำคัญ
ผมคิดว่า ถ้าพูดไปก็เหมือนเอามะพร้าวห้าวมาขายสวน ทุกทุก คนที่ไปกินข้าวขาหมูที่ร้านนี้
ครับ
ตั้งใจไปไม่ว่าจะมาจากนครชัยศรีนครปฐมบางกะปิ หรือแม้กระทั่งในละแวกทุกคนก็ต้องรู้จักร้านข้าวขาหมูเจริญแสงเป็นอย่างดีเพราะว่าเขาขายมาห้าหกสิบปีแล้ว
อ่า ใช่ใช่
นะฮะแล้วถ้าพูดถึงพูดถึงว่าศักดิ์ศรีและคุณภาพของเขาเนี่ย ถ้าจะเปรียบเทียบฟุตบอลนะคุณเอายูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะรวมกันก็เท่ากับหนึ่งเจริญแสง
เข้าใจอ่า
อ่าทีนี้ทีนี้ก็หมายความว่า เขาเนี่ย ได้แสดงให้เห็นถึง การนำพาสังคมเนี่ยเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์
อ่า
เพื่อให้ ภัตตาคารและร้านอาหารต่างๆได้เห็นเป็นตัวอย่าง ว่า ถ้าเราจะพัฒนาสินค้าเกี่ยวกับอาหารการกินให้ก้าวหน้าขึ้นไป เราจะต้องนำวัตถุดิบ ที่มีคุณภาพมาตรฐานจากแหล่งกำเนิด ที่มีมาตรฐานดีที่สุดอย่างเช่นเขาจะเป็นผู้นำในขณะนี้โดยการนำ วัตถุดิบขาหมูจากฟาร์มของเบทาโกร
ครับ อืม
นะในอนาคตข้างหน้า
ครับ
เขาอาจจะเป็น ไอดอลหรือเป็นผู้นำตัวอย่างให้เห็นว่า ต่อไปนี้ภัตตาคารใหญ่ๆร้านอาหารใหญ่ๆ จะ
ต้อง
มาสนใจ เรื่องเกี่ยวกับวัตถุดิบ
คุณภาพ ครับใช่ใช่
คุณสัญญาพงศ์
ซึ่งอันนี้ก็สำคัญมากเลย
เพราะว่า ถ้าเขาทำเป็นตัวอย่าง ผมยังมีข้อคิดอีกนิดนึงว่า ถ้าทางเบทาโกร มีสติ๊กเกอร์
อ๋อ
ติดที่ร้านรับรองว่า
ใช่ใช่ ฮะ
หมูร้านนี้ เป็นหมู
ของ
คุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันแปด
ครับ
นะ ผู้กินก็จะเกิดความเบาใจขึ้น
ก็จะ วันหลังอาจจะเป็นการแพร่ออกไปนะฮะในการที่จะผลักดันให้ร้านที่อร่อยอร่อยเนี่ยต้องคำนึงถึงวัตถุดิบที่นำมาเอ่อนำมาทำด้วยนะอาจจะต้องมีการแสดง
ครับ คุณ คุณสัญญพงศ์ครับนอกจากเขาจะผลิต
ครับ
อาหารที่มีคุณภาพ สิ่งที่ผมรับรู้มานั้น
ครับ
แม้กระทั่งการจัดส่งนั้น
ครับ
จากโรงงานที่ลพบุรีมายังร้านเจริญแสงนั้น
อ๋อฮะ
เขายังต้องใช้รถห้องเย็น
อ๋อส่วนใหญ่ใช่ใช่
รถ รถห้องเย็นที่มีการควบคุมระดับอุณหภูมิที่ศูนย์องศาถึงสี่องศาไม่เกินจากนี้
ครับก็
ฉะนั้นคุณจะมีความรู้สึกว่า อาหาร ที่อยู่ในห้องเย็นเดินทางจาก ฟาร์มหมูมาถึงร้านนั้น จะอยู่ในสภาพที่ ใหม่สด
ตลอด
เสมอ
ใช่ใช่
มีคุณภาพที่ มั่นคง
ครับ
นะคุณจะเห็นว่านอกจากการเลี้ยงหมูที่มีคุณภาพแล้ว การจัดส่งนั้นเขาก็บวก ระบบเข้าไปอีกอันหนึ่งว่า อุณหภูมิที่ควบคุมไว้
ครับ
นะ
อ่า
สุดท้ายนี้ผมขอขอยกนิ้วให้กับความกล้าหาญ
ครับ
ที่ยอมแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้นสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของทางห้าง ร้านเจริญแสงนะครับเพียงแต่ว่า ร้านต่อๆไปนะฮะคุณสัญญพงศ์ถ้าจะ
อ่า
เอาเป็นแบบอย่าง
อืม
นะก็จะเป็นการดีสำหรับอนาคตให้กับประชาชนทั่วไป
ครับ ครับครับใช่
ได้รับประทานอาหารที่มีคุณภาพที่สุด
ไอ้นี่ร้านเจริญที่พูดพูดเนี่ยชักจะหิวขาหมูร้านเจริญแสงแล้วเขามีสาขาไหมเนี่ย
ร้านเจริญแสงไม่มีสาขาครับมีที่เดียวอยู่ที่ถนนสีลมตรงข้ามโรงพยาบาลเลิศสิทธิ์
อ๋อนั่นแหละแน่นตลอดเลย
ไม่ไม่มีที่ไหนไม่ว่าจะเป็น
โอเค
ศูนย์การค้าหรือ
ที่ไหนก็ตามเนี่ย
ฟาสต์ฟู้ดที่ไหนก็ไม่มี
โอเคโอเค
เขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายโมงแล้วก็หมดแล้ว
โอ้ หมดแล้ว <laughs> โอเค ต้อง มีเลิกงามยามดีนะฮะที่จะไปกินนะนะฮะต้องตั้งหลักดี
ครับ อันนี้อันนี้ก็ยกนิ้วให้กับความภูมิใจยกนิ้วให้กับทางทั้งเบทาโกรแล้วก็ทางร้านเจริญแสง
ๆเจริญแสงนะหวังว่าร้านอื่นเนี่ยคงจะใช้มาตรการต่างๆเพื่อที่ให้มีคุณภาพสินค้าดีขึ้นเรื่อยดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
ถูกต้องถูกต้องนะสุดท้ายนี้ผมขอให้ บรรดาร้านค้าทั้งหลายแหล่
ครับ
นะครับ
ครับ
ถ้าท่านจะเลียนแบบร้านเจริญแสงก็เขาก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์ให้ท่านสั่งซื้อวัตถุดิบจากสถานที่ที่มีคุณภาพที่สุด
อืม ครับ ที่มาตรฐานสากลนะฮะ
ที่มาตรฐานใช่
ครับโอเคครับผม
โอเคครับ
ต้องขอบคุณคุณซาประสิทธิ์ศิริกุลนะครับที่เกี่ยวกับ
ขอขอบพระคุณ
ครับ
ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับผมโอเคครับ
คุณสัญญพงษ์ลาก่อนครับอาทิตย์หน้าพบกันใหม่
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดี